เปิดมิติความแซ่บ กับ CP โบโลน่าพริกไปพร้อมกัน อืม อยากแซ่บแบบพีพีต้องพิสูจน์ สายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริก
ซี พี เอฟ ได้ตอกย้ำความสำเร็จกับแคมเปญสายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริก ผ่านหนังโฆษณาที่เล่าเรื่องความอร่อยได้ครบทั้ง ห้า มิติ รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส เป็นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมพรีเซนเตอร์สุดแซ่บอย่าง พีพี กฤษฏ์นะคะ ที่เรียกว่าทั้งแซ่บและร้อนแรงที่สุดณตอนนี้ โดยมีการเชิญชวนลูกค้าแฟนคลับของ พีพี กฤษฏ์ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับอีเวนต์ CP โบโลน่า SPICYNEMA ชมโฆษณา ห้า มิติให้ได้ความแซ่บและอร่อยฟินก่อนใคร ในโรงภาพยนตร์ระบบ โฟร์ ดี ค่ะ งานนี้ก็มีคุณอนัควีชูรัตน์ผู้บริหารสูงสุดด้านการตลาดบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ เปิดเผยว่าการเปิดตัวแคมเปญสายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริกนะคะ ก็ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดีและ CP โบโลน่าพริกก็เป็นสินค้าขายดี มียอดขายเป็นอันดับหนึ่ง และมียอดการเติบโตแบบ Double Digits เลยค่ะ
วันนี้นะคะทาง CP ก็เชิญชวนแฟนๆ นะคะมาร่วมประสบการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะกับ CP โบโลน่าพริกนะคะเปิดประสบการณ์ ห้า มิตินะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ เรามาทำโฆษณานะคะที่เป็นแบบ ห้า มิติเลยนะคะเพราะว่าจุดเด่นของสินค้านะคะ CP โบโลน่าพริกเนี่ยก็คือมีความแซ่บ
ครับ
นะคะแซ่บมากๆ แล้วก็รสชาติเนี่ยแบบว่าอร่อยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการทำสื่อโฆษณานะคะที่เรียกว่าเป็น innovation เนาะซึ่งเราก็เคยเอ่อเราก็ได้มีสื่อโฆษณานอกบ้านนะคะที่เป็น สาม มิติมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จับมือร่วมกันกับโรงหนัง เอส เอฟ นะคะที่เราเปิดประสบการณ์สื่อโฆษณาแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะที่มีน้องพีพีนะคะมาแสดงความอร่อยความน่ารับประทานร่วมกับ
ครับ
CP โบโลน่าก็เรียกว่าประสบการณ์ทะลุ ห้า มิติกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็ดีใจนะครับได้มาร่วมงานกับทาง CP โบโลน่านะครับผมทุกรสชาติเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความแซ่บก็จะเป็นเอ่อตัวรสพริกนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะครับ เป็นเนื้อหมูผสมเนื้อไก่นะครับผมรับรองว่าเด้งแน่นแน่นอนครับ คือตัวตัว CP โบโลน่าเนี่ยมันทำได้หลายแบบแล้ว คือจะฉีกซองอุ่นเวฟแล้วกินกับเครื่องดื่มเลยก็โอเคครับผมเป็นแบบเป็นแบบคู่กับเครื่องดื่มได้ดีครับผมหรือว่าอย่างที่พี่ชอบอย่างเงี้ยพี่จะใส่แบบ air fryer หรือว่าแบบไปทำอาหารอย่างอื่นก็ได้หมดเลยครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ เปิดประสบการณ์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยลองนะคะ ก็คือดื่มเมื่อทานเครื่องดื่มเมื่อไหร่นะคะ ก็อยากให้นึกถึง CP โบโลน่าพริกค่ะ เข้ากับทุกเครื่องดื่มอร่อยแน่นอนค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ